โอ้โห
มาเล่าสู่กันฟัง ตามประสาคนคุ้นเคย มาเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง
จะไปไหน ไหนไปไหน ไหนดูข้างหน้าดิ จะไปไหน
ไป
รู้เรื่องวะเนี่ย
ตลาดคุโรมง
ฮะ
คุโรมง
ลงไปไหนนะ
ปราสาทโอซาก้า
สายโอซาก้า อาจารย์ไปไหนครับเนี่ย
คุรามองครับ
อ๋อมันคนละที่กันเด็ก
คนละที่คนละที่ ขึ้นรถคนละคันกัน
คลิปก่อนหน้านี้พาไปเที่ยวตลาดปลาแบบเรียบน้ำย่อย แต่คราวนี้บอกได้เลยว่า ของแท้ ไม่น้ำใหญ่ๆให้รู้ไป เพราะที่จะไปกันนี่เขาถึงกับขนานนามว่า ครัวแห่งโอซาก้า ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เมืองโอซาก้าครับ จากโรงแรมที่พักนั่งรถไฟโอซาก้าเมโทร มาลงที่สถานีนัมบะสเตชัน ตรงนี้จะเป็นย่านการค้าใหญ่ของโอซาก้า เดินเพลินๆพักหนึ่งก็จะถึงตลาด ใช้เวลาเดินประมาณ 5-10 นาที แต่ว่าประมาณ 450 เมตรนี่ สวก็เมื่อยพอสมควรครับ ตลาดนี้ชื่อว่าคุโรมง ตั้งอยู่ในย่านมินามิ อยู่ใจกลางโอซาก้าเลยครับ
คิงครับ
ตลาดปลาแห่งนี้มีความเป็นมายาวนาน เป็นตลาดเก่าแก่ เป็นอันดับต้นๆแห่งหนึ่งของญี่ปุ่น นอกจากจะมีปลา มีอาหารทะเลแล้ว ที่นี่ยังเป็นแหล่งรวมวัตถุดิบคุณภาพของโอซาก้า แล้วก็แถบข้างเคียง จึงได้รับสมญานามว่าเป็นครัวแห่งโอซาก้า พอก้าวเข้าไปก็จะเห็นสัญลักษณ์ที่ทำให้หลายๆคนจำที่นี่ได้ ก็คือใต้หลังคาโค้งของตลาดจะมีหุ่นสัตว์ทะเล เช่น ปลาหมึก ปลาปู
ปลาอย่างเงี้ย
กุ้ง หอย ซึ่งสัญลักษณ์เหล่านี้มีประโยชน์หลายอย่าง เช่นการค้นหาร้าน การนัดเจอกัน เช่น เจอกันที่ตรอกปูนะ อะไรทำนองนี้ หรือไม่ก็โทรหากัน เธออยู่ไหน ฉันยืนรออยู่ที่ปูเนี่ย ที่นี่นอกจากวัตถุดิบและของสดแล้ว ที่นี่ยังเต็มไปด้วยร้านอาหารสตรีทฟู้ดที่แสนจะอร่อย ร้านขายของกินของฝาก เรียกได้ว่าเป็นแหล่งช็อป แหล่งกินที่เพลินจริงๆ นอกจากร้านปลาและอาหารทะเลแล้ว คุโรมงก็ยังมีร้านอาหารประเภทอื่นที่ขึ้นชื่อว่าเด็ดมาก เช่นร้านประเภทเนื้อ คนชอบเนื้อก็ไม่ควรจะพลาด เพราะมีเนื้อให้เลือกหลายเกรด มีเมนูที่หลากหลาย เวลาเปิดของตลาดนี้จะอยู่ประมาณ 9-10 โมงเช้า แต่จะเปิดกันเต็มๆก็ช่วงประมาณ 11 โมงครับ มีอาหารที่ทำเสร็จแล้วให้เราซื้อ แล้วก็มีโต๊ะให้เรายืนกินนั่งกินได้ หรือใครที่อยากจะเดินชิมไปเรื่อยๆ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งได้หลายร้านหลายแบบด้วย ดูนะครับ ตื่นตาตื่นใจมาก ของกินละลานตาไปหมด ในตลาดนี่แน่นอนว่าจะเต็มไปด้วยของกิน โดยเฉพาะอาหารทะเลที่ทั้งสด
โอ้นี่อาจารย์มันต้องมาแบบ
อร่อยแล้วก็ไม่แพงเพราะญี่ปุ่นนี่เป็นเกาะ
ตอนทำท้องให้ว่างแล้วเดินมาเลยนะ
เขาจะวางขายกันให้เลือกได้ตามสบาย ทั้งปลาหมึก ปลาปูหอยกุ้ง ปลาดิบซูชิ ซาชิมิ อาหารสดต่างๆ ครบ ทุกอย่างจะอยู่ในแพ็คเรียบร้อย เราก็แค่เดินไปหยิบอาหารที่เราอยากกินแล้วก็เอาไปจ่ายเงิน แล้วก็ เดินเข้าไปหาโต๊ะที่นั่งด้านไหนของร้านก็ได้เลยครับ ส่วนใครที่อยากกินอาหารทะเลปิ้งย่างสดๆ เราก็เลือกชี้เอา แล้วก็ทางร้านก็จะเอาไปปิ้งไปย่างในครัว เสร็จแล้วก็จะมาเสิร์ฟถึงโต๊ะเลย สะดวกสุดๆ แถมสดมากด้วย แต่ถ้าใครอยากได้ร้านที่นั่งกินเป็นร้านอาหารจริงๆจังๆที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นร้านใหญ่ด้วยนะครับ แต่ร้านเหล่านี้จะเปิดประมาณ 11 โมง
ไปนั่งกินเลยเหรอ โว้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 
Thank you. โอ้โคตรเลย ไหนเซ่อย่างนี้ทานเลย
เป็นไง ฮะโออิชิ
โอ้ยชิซอสโอ้ยชิ
ติดตามต่อไปนะครับ คลิปหน้าจะพาไปเดินเล่นที่ที่คนมาโอซาก้าต้องไป
แลนด์มาร์คของ
ขอบคุณที่ติดตามครับ